สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีฮะ
วันนี้เปิด
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้
ตัว photobook เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเสียงดังเสียงกรี๊ดดังมาก
อ๋อ
เออ
ค่ะ
อ่า
คือก่อนที่พี่เขาจะถามเราเราถามเขาก่อนเลย
เราถามก่อนเออ
เราถามก่อน ครับผม
เป็นไงบ้างคะกับ
อ่ะ
photobook ของเราทั้งคู่ในวันนี้
ตื่นเต้นมากๆเลยฮะ ก็ ดีใจครับดีใจฮะที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง แบบว่าเป็นแบบว่างานที่เป็นแบบว่าของทางช่องเองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่ากับน้องเองเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ เราแบบสนิทสนมคุ้นชินกันอยู่แล้ว แล้วได้ร่วมงานกันอีกครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ มันต้องสนุกแน่นอนฮะ
แล้วตอนทำงานสนุกไหม
สนุกครับ
อืม
สนุกไหมพี่
สนุกค่ะสนุก
อ่ะเล่าหน่อยสิพี่มันสนุกขนาดไหน
คือด้วยความที่ว่า คือมองตาก็รู้ใจ
เออ
แล้วก็เลยเหมือนว่า <laughs> พอทำงานทุกอย่างมันค่อนข้าง flow ค่ะ แล้วก็ราบรื่น
ครับ
แล้วก็สนุกสนานแต่ละฉากก็ เปลี่ยนไปตาม mood and tone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ชอบฉากไหน
จริงชอบทุกฉากเลยค่ะ แต่ถ้าชอบที่สุด ตั้งแต่สัมที่ผ่านมาทุกอันนะคะหนูตอบหนูชอบ ฉากนี้ที่สุดเพราะหนูรู้สึกว่า
อ่า
สนุกสนานสะดวกสบายแต่ว่าพอเริ่มถูกถามบ่อยๆเข้าเริ่มรู้สึกอยากเปลี่ยนแล้ว <laughs> ว่าจริงๆหนูว่า mood นี้ก็น่ารักค่ะเป็นเหมือนแบบอยู่ในบ้านมีความ homey homey cozy นิดนึง
อื ม แต่ mood นี้มันก็
ครับ
ดูไอ้นี่อยู่นะลูกมันคล้ายๆอยู่นะคะ
ดูยังไงครับ
คล้ายอะไรคะ
คล้ายๆเลยเหรอฮะ
อ่ะพี่ก้าวล่ะคะพี่ก้าวชอบลุคไหน
ผมจริงๆชอบแต่ละเซตเนี่ยแต่ละลุคผมชอบมันชอบหมดเลยฮะแต่ให้ผมเลือก สักเซตหนึ่งผมชอบนี่ครับ เพราะว่าผมได้เห็นน้องแต่งตัวน่ารักดี
อืมใจตรงกันอีกละ อื
ใช่ก็อยากให้ไปเห็นแบบว่าลุคเต็มในเล่มว่ามันน้องแต่งตัวแบบไหน
ม
แล้วก็ feeling อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นแบบว่า homey หน่อยๆมีความละมุน หวานๆแล้วก็แบบทนุถนอมอะไรเงี้ยกันและกันอะไรเงี้ย
อื
แล้วก็เป็นเซตที่เราถ่ายในห้องแอร์ค่ะ
ม
เฮ้ยนี่ป่ะเสื้อตะข่ายอะ
ใช่ใช่หนูกำลังจะพูดแต่หนูไม่รู้ว่าหนูพูดดีไหม
เพิ่งเห็น
เสื้อตาข่ายนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเซ็กซี่
เพิ่งสังเกต
ใช่
ใช่ค่ะ
ก้มไม่ได้อะฮะ
ก็ไม่ได้
ตอนถ่ายคือเขาบีบเรายังไงอะ
บีบยังไงเหรอครับก็
เขาบอกว่า feel แบบอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอะ
จริงๆพี่ๆเขาปล่อยให้เราไหลไปตามบรรยากาศเลยแล้วก็แบบว่าเราอยากถ่ายทอดแบบไหนก็จะมีแบบว่าแล้วเขาก็จะแบบว่าอ่ะพอแบบอันนี้มันซ้ำละอันนี้มันแบบอยากเห็นอีกมุมนึงเขาก็จะไกด์แบบค่อยๆไกด์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็เป็นตัวตนของเราทั้งสองที่แบบเวลาเล่นกันอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยก็พยายามถ่ายทอดออกมา
แล้วคอนเซปต์ของเรา Love No Limit เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงฮะ
เป็นยังไง
ก็ เป็นความรักที่ไม่มีขีดจำกัด คือจริงๆคอนเซปต์มันคือ there is no limit in life ค่ะก็คือเหมือนกับว่าในชีวิตเรามันไม่มีขีดจำกัดอะไรเลย
ครับ
เพราะว่าพี่มองว่าเราถ้าตั้งใจจะทำอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างอ่ะไม่มีคำว่าขีดจำกัดค่ะ ถ้าเราแบบรักในสิ่งไหนอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือเราเต็มที่หมด แล้วก็ภาพ photobook เนี้ยก็จะได้เห็นความสนุกสนานความซุกซนความน่ารักของเราสองคนครับ
ครับ
พี่ก้าวล่ะคะ
ก็คล้ายๆกับน้องเลยฮะก็อย่างที่บอกเลยฮะว่ามันเป็นความสนุกสนานความซุกซนหรือแบบอะไรหลายๆอย่างที่เราอยู่ด้วยกันแล้วมันไร้ขีดจำกัดมากๆไม่ว่าจะเป็นความหวานความละมุนการทะนุถนอมซึ่งกันและกันหรือแบบว่ามิตรภาพอะไรหลายๆอย่างมันแบบว่ามัน no limit จริงๆมันไร้ขีดจำกัดแล้วเวลาเรามาเจอกันเนี่ยเราเต็มที่กับทุกทุกอย่างทุกการงานทุกอย่างจริงๆครับ
อืม
ตอนถ่ายเขินกันบ้างไหมคะ
เขินครับ เจอกับน้องกี่ทีกี่ทีก็ต้องยอมรับเลยว่าเขินจริงๆเพราะว่าแบบว่าก็มันก็ใกล้กันมากแหละฮะ
เอาสนิทกันขนาดนี้ยังเขินกันอยู่อีกเหรอคะ
ครับ ก็มีบ้าง
เอาแล้วพี่พีเขินไหมคะ
ก็เขินนะคะแบบเขินอยู่นะด้วย mood and tone ใดๆอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ
ครับ
แล้วคนที่ซื้อไปเขาจะเขินแค่ไหน
ก็
ต้อง
ต้องซื้อก่อนครับแล้วก็มา
อ่า
ต้องมี
เล่าให้ฟังด้วยฮะ
ใช
มัน่มีช็อตไหนเขินบ้างอะคะอะไรเขินสุด
จริงๆกอดกันอยู่ริมสระก็เขินอยู่นะ
จริงเหรอนึกภาพไม่ออกเลยอ่ะพี่ก้าวมันจะเขินยังไงนะ
ก็ต้องซื้อแหละฮะแล้วก็แบบ
ไม่แบบว่าเออตอนนี้เราแบบอาจจะต้อง spoil นิดนึงว่าเอออารมณ์เขินมันเขินยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไปนั่งดู ก็ลองนึกภาพว่าแบบว่าผมกับน้องกอดกันอยู่แบบริมสระอะไรแบบเนี้ย
มันไม่ต้องนึกไงเพราะเรามีแบบเออเรามีการสาธิตได้
ใช่ พี่ลอง
ถ้าเราสายเราต้อง pre-order
ไปไป
ครับ
อ้าว
นั่นแหละครับมาเล่าให้ฟังด้วยครับ
อ่า
ถ้าได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่จริงๆก็เออเราเล่นละครด้วยกันก็แบบมีแบบยังเขินอยู่เหรอคะแบบกอดแบบเนี้ย
อืม
ไม่รู้ไงไม่รู้
มันก็เป็น inner ที่เราแบบว่ามันก็ต้องใช้ inner จริงแหละครับอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก้าวเขินอยู่ไหมตอนเนี้ย
ไม่มีฮะ
อ๋อโอเคไม่ได้เขินเลย
ปกติสุดๆครับ
อืม
และอย่างในสระน้ำนะคะในสระน้ำ
อันไหนจะน้ำตรงไหนไม่มีน้ำอยู่นี่
นี่ไงเซต เซตนี้เซตนี้เซตนี้
นี่
สระน้ำแต่จมูก
อ๋อสระน้ำเหรอฮะก็สนุกดีครับก็เล่นกันแบบ
สนุกสนานนะคะ
สนุก
สนุกสนานครับ
ใช่
ผีเล่าบ้าง
เฮ้ยเราคนจริงเมื่อกี้เราบอกว่าเขินเราต้องได้
ครับ
ก็เป็นเซตที่แบบ น่ารักเป็นอีก mood หนึ่งค่ะ ก็พี่เก้าก็คือลงน้ำอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็ลงน้ำแล้วก็เลยแบบ
ก้าวลงตลอดครับ ครั้งหน้าอยากเห็นพีพีลงบ้าง
เออ
ลงด้วยกันนะกันแหละกัน
อะไรนะคะ
ใช่
ลงคู่ลงคู่
ก็อย่างที่บอกว่า Photobook 9 PP Love No Limit อันนี้เป็นรุ่นที่1
อ่า
ถ้าสมมุติว่ารุ่นนี้ไปได้สวยและราบรื่นสุด
อ่
เออ
ๆแบบ
า
no limit คือสั่งแบบ
ครับ
no limit <laughs> รุ่น 2 ก็จะตามมาค่ะ
แปลว่าถ้ามีรุ่นสองพี่จะได้เห็นลงน้ำทั้งคู่อย่างเงี้ยเหรอ
วี
ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นเพราะว่าอย่าง Photobook รุ่นหนึ่งเนี้ยค่ะ ก็มาจากแรง support จากแฟนๆแล้วก็แบบ
ครับจริงครับ
แบบเหมือนคุณดิวก็คือจัดให้แฟนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เห็นว่าเมื่อกี้ตอนที่พูดในก่อนเข้ามาสัมภาษณ์เห็นว่ามีห่วงพีพีด้วยที่แบบเออชุด
เป็นห่วงแหละครับเพราะว่าอย่างที่เห็นหลายๆลุคเนี่ย
แอบเซ็ก
พอน้องโตขึ้นน้องก็แบบว่าเริ่มแบบ มีแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็แบบว่าเราอยู่กับน้องมาตั้งแต่แบบว่าน้องแบบ เริ่มโตอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแอบเป็นห่วงนิดนึง
เออเป็นห่วง
ทั้งคู่แหละครับ
แล้วจริงๆเรามีช่วย save น้องตรงไหนไหมคะ
ก็ จริงๆน้องก็ save ตัวเองอยู่แล้วนะแบบว่าการแต่งตัวอะไร
แต่พี่เก้า save เยอะอยู่นะคะ หมายถึงว่าเวลาถ่ายเวลานั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแบบ นิดๆหน่อยๆเขาก็จะบอกอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าปิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ช่วยกันครับช่วยเราช่วยกันอยู่แล้วฮะ
พี่พี รู้สึกยังไงที่พี่เขาบอกว่าเราโตขึ้นแล้วก็แอบจะแบบเออเป็นสาวมีแอบต้องเซ็กซี่เล็ก
ก็ตามวัยค่ะแบบว่า
ฝาก
<laughs> ก็หมายถึงว่าไม่ใช่อะไรอะหมายถึงว่าตามวัยก็หมายถึงว่าแบบทุกคนก็ต้องแบบมีการเติบโตก็ค่อยๆค่อยๆอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่หนูก็รู้สึกว่าหนูก็ยังเป็นเด็กอยู่อะยังไงอะ
อย่างนั้น ครับ
อย่าหัวเร้อนเนาะ
อะไร
ไม่แต่ว่า limit ของพี่เก้าที่แบบว่าเอ้ย เออห่วงว่าแบบน้องควรอยู่ได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยมีไหมคะว่าแบบเอ้ยพี่ว่าแค่นี้พอหรือว่า
ประมาณนี้กำลังน่ารักเลยครับกำลังน่ารักเลย
หมายถึงว่ามากกว่านี้ก็
ไม้เรียวครับ
เออ
ไม่แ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 ม่ฝากมาดูแล
อ๋อ
เดซี่เดโซเขาฝากมาดูแล
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ใช่
อ้างแม่เลย
คุณจะกล้าตีลงเหรอคะ
ถือไว้เฉยๆแหละครับเดี๋ยวถึงเวลาผมก็
อ๋อ
โดนเอง
อ๋อเพราะว่าตาข่ายเหรอ
อ่ะแล้วพี่พีห่วงไหม พี่เขาก็เออไม่ธรรมดานะเออ
ก็เขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอา
ก็ห่วงแหละค่ะห่วงแหละเขาเรียกว่าของบางอย่างคือเราไม่จำเป็นต้องโชว์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
ครับ
มีดีก็เก็บไว้อะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ให้คนอื่นเห็นบ้างเล็กๆน้อยๆพอ
เดี๋ยวนะโดยปกติเขาบอกว่ามีดีต้องโชว์นะไม่ใช่มีดีต้องเก็บไว้ปะวะ
ก็โชว์เล็กๆน้อยๆ
อ๋อ
ครับ
พออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เขามีแบบถามไหมว่าเอ้ย อันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยมี limit ไหมของเรา
หนูเหรอคะ ก็อาจจะถามคุยปรึกษาพี่ก้าวแต่หนูก็เชื่อใจพี่ก้าวอยู่แล้วว่าเขาจะรู้ว่าแบบมากน้อยแค่ไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยเขา save ตัวเขาดีอยู่แล้ว
อ่ะ
อืม
อันให้ฝากว่าจะพีได้
Pre-order ยังไงมีอะไรบ้าง
ไงอะไรยังไงคะ
ก็ตอนนี้เราเปิดจองให้จองมาแล้วประมาณ
แฟน
4 วันนะครับ ก็ สามารถจองได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 สิงหาคม สิ้นสุดเวลา 4 ทุ่มนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาจับจองกันเยอะๆนะครับ ฝาก photobook ครั้งแรกของ 9PP ไว้ด้วย Benefit ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นแบบว่าร่วมลุ้นรับสิทธิ์ สามารถเข้าไปรับ fansign ได้ 300 ที่นั่ง แล้วก็ Benefit ที่จะได้รับก็คือเราจะสุ่มกันไปแต่ละสัปดาห์ที่เปิดจองนะครับ อย่างสัปดาห์นี้เนี่ย เราโฟกัสมาเลยว่าเป็น voicemail แล้วอีก 2-3 สัปดาห์เนี่ยเราก็จะสุ่มกันว่าจะได้เป็นถ่ายรูป 2 ต่อ 1 หรือโพลารอยด์ครับ ฝากด้วยครับ
อืม อืม
สามารถจับจอง pre-order ได้ที่ Thai Ticket Major ค่ะ
อ่าอ่ะไปเที่ยวเกาหลีมา เป็นไงบ้างคะ
สนุกมาก
สนุกมากครับ
อืม สนุกมากค่ะรู้สึกว่า อบอุ่นสนุกสนานคือรอบเนี้ยน่ะไม่นอกจากหนูไปกับพี่ก้าวแล้วก็คือไปกับพี่ๆแฟนคลับด้วยค่ะแล้วรู้สึกว่า
กิจกรรมเยอะมาก
ใช่แล้วก็สถานที่แต่ละสถานที่ที่ไปรู้สึกว่าแบบ หนูรู้สึกว่าทริปนี้มันสนุกมากอะ
ๆมันพิเศษยังไงบ้างอะพีพีนอกจากความสนุก
โหหลายอย่างมากเลยฮะก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ไปเที่ยวเกาหลี
อ่า
ได้ไปเกาหลีนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเกาหลีกับน้อง แล้วก็
อ๋อ
ไปกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับหลายๆคนอะไรเงี้ย
พิเศษที่มีพีพีไปด้วย
ก็จริงครับจริง เพราะว่าได้ไปทำกิจกรรมแบบเยอะมากๆด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบใส่ชุดฮันโบก
อ่า
ของผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮันบกไหมอะ
ฮันโบกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ฮันบกเหมือนกันใช่
น่ารักมากๆเพิ่งเคยได้ใส่ฮะแต่ใส่ผิดฤดูไปนิดนึง
เออ ร้อน ร้อนหรือว่า
แต่ก็ไม่ร้อนนะอากาศบ้านเขาดีมากๆฮะ ใช่แล้วก็แบบว่าได้ไปเที่ยวเดินเล่นดูแบบชมเมืองชมแบบงานศิลป์อะไรแบบหลายๆอย่าง แบบรู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ไปเที่ยวในครั้งนั้น
จะมีไปเที่ยวด้วยกันอีกไหมคะมีทริปอะไรเร็วๆนี้อีกไหม
เฮ้ยเหมือนจะมีอยู่นะ
เนาะ
ใช่ใช่ เพิ่งนึกได้ไงเพิ่งนึกได้ใช่
ไปคะไปเราไปเกาหลีครั้งแรกของทั้งคู่เลยที่แบบว่าไปด้วยกันมันได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้างไหม
ได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้างไหม
หมายถึงว่าความช่วยเหลืออุปสรรคในการเดินทางหรืออะไรอย่างนี้
ต้องขอเล่าก่อนว่า
แบบว่า
ผมกับน้องเนี่ยได้มีโอกาสแบบไปต่างประเทศด้วยกันบ่อยมากๆแล้วซึ่งแบบว่าแต่ละทริปเนี่ยเราแบบ เราก็จะได้เห็นแบบน้ำใจซึ่งกันและกันแล้วแบบว่าเราคอยช่วยเหลือกันตลอดตั้งแต่แบบตอนเราไปถ่ายละครเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่ไปสวิตแล้วก็ไปเมืองคานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบดูแลซึ่งกันและกันดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ครั้งนี้มันก็คงเป็นแบบกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่เราได้แบบไปเที่ยวต่างประเทศต่างแดนด้วยกันแล้วเราก็ดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยดูแลเพื่อนร่วมทางอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเป็น safe zone ให้กันและกันนั่นแหละใช่ไหม
อย่างนั้นก็ได้ครับต้องถามน้องด้วยว่าใช่หรือเปล่าว่าพี่
อ่าเป็นไง
safe zone safe
ใช่หรือเปล่า
พี่ก้าวเป็น safe zone สำหรับพีพีไหม
zone
ขอบคุณครับ
safe zone ค่ะก็รู้สึกว่า เป็นการไปเที่ยวด้วยกันที่เราไม่รู้สึกว่าเราต้องเซตอะไรหรือเตรียมอะไรเลยคือเหมือนแบบมันสบายแล้วก็ชิลมากๆอะค่ะแล้วก็สนุกมีความสุข
อืม ครับ
แบบอากาศร้อนก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะเราร้อนกว่า
เอ๊ะ
ทำไมนะอากาศร้อนก็ทำอะไรไม่ได้คืออะไร
หมายถึงว่าแบบบางทีอากาศมันร้อนบางทีก็จะแบบอาจจะหงุดหงิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยอากาศแต่ว่าการไปครั้งนี้รู้สึกว่าโอเคแบบมีความสุข happy
อ่า
อ่ามันก็ราบรื่นมีความสุข
นึกว่าจะหงุดหงิดใส่พี่
เออ โอเค
ครับ
อ่าโอเค
เราร่วมงานกันมากี่ปีอะ
โห
อ่ะตอบให้ถูกกันนะ
ล่าสุดเพิ่งครบ
ครบอะไรคะครบอะไรคะครบอะไรคะ
เข้า
พี่ก้าวอย่าทำงานเฮ้ยอย่าไปนะนิดนึง
ครบ ครบ ครบครับครบรอบแบบว่าตัวละครสลุดกับชีวอนไงก็แสดงว่าตอนนี้เข้าปีที่
เอาละเป็น
ครับผม
เป็นการ
ไม่นานครับไม่นานไม่นาน 2-3 ปีเอง
อ๋อ ตอบกว้างๆดีตอบกว้างดีก็คือไม่นาน
ใช่ ครับ
เออ น้องเปลี่ยนไปแค่ไหนคะ
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าโตขึ้น
อืม
แต่ความน่ารักนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ No limit จริง
โอ้ อะไรนะน่ารักโนมินิโนมิหรืออะไร หรืออะไรเอาให้ดี
ๆหลายๆอย่างเลยฮะ
อ๋อ
น้องก็เปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆแบบว่าเปลี่ยนไป
ในทางที่ดีไหม
ทางที่ดีครับทางที่ดี
อ๋อ
ใช่แบบน่ารักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็แบบว่าการทำงานจากเก่งอยู่แล้วเนี่ยขยันอยู่แล้วตั้งแต่วันเจอวันแรกๆก็ตอนนี้ก็แบบเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผม
พี่ก้าวก็เช่นกันค่ะยิ่งทำงานด้วยก็ยิ่งสนุกแล้วก็เห็นถึงทุกการพัฒนาตัวเองเสมอ
ครับ
แล้วก็แบบการสื่อสารหรือการพูดอะไรก็แล้วแต่คือแบบโฟลว์มากคล่องมาก
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เขาแอบขำพีพีอ่ะ
อ่ะ
พูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่แล้วหนูเห็นมีใช่ปะแบบ
ไม่เหมือนมันจะพูดอะไรเนี่ยแล้วก็เลยแบบว่าอ่ะเมื่อกี้
อย่างเงี้ย สลับกันอ่ะ
อ่า
ไม่
เหมือนจะถามอะไรแล้วก็คือแบบว่า
เหมือนแบบว่าไปออกเหมือนแบบพีพีไปออกไปสัมภาษณ์มาแล้วบอกว่าพี่ก้าวเป็นเหมือนตัว safe
อ๋อตู้เซฟ
อ่าตัว safe
Safe safe
อ๋อตัวเซฟ
เออซื้อ safe แบบพื้นที่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้
ขอบคุณครับ
อ๋อ
เออแต่พี่หาที่ลงไม่ได้ไง
อ๋อ
อ่า
จบไม่ได้ จบพี่หาจบไม่ได้
ขอบคุณมากครับ
ทำไมพี่พีถึงรู้สึกว่าพี่ก้าวเป็น safe zone
อ๋อหนูแล้วที่หนูไปสัมมา ก็รู้สึกว่าสบายใจคือหนูว่าคำว่า safe zone มันคือเราไม่ต้องป้องกันตัวค่ะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราไปที่ไหนแล้วเรา
ใช้คำว่า
ไม่ระวังตัว
ระวังตัวไม่ต้องระวังตัว
ทั้งระวังตัวและป้องกันตัวเลย เพราะว่าเอาบางทีเราไปในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราต้องแบบปกป้องตัวเองหรือว่าแบบไว้ตัวหรือระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ค่อยสบายใจแต่เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่มาร่วมงานกับพี่ก้าวทำงานกับพี่ก้าวมันตัดความคิดหรือว่าความรู้สึกตรงนั้นทิ้งออกไปได้เลย
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พี่ก็สบายใจเหมือนกันเวลาอยู่กับน้อง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เราจะเป็น safe zone ให้เขาตลอดไป
ก็เป็นครับเป็นอยู่ฮะ
เป็นอยู่เป็นต่อ
เป็นต่อเป็น
คำถามคือจะเป็นตลอดไปไหม
อันนั้นแล้วแต่น้องเลยฮะ
โอเคจบจริงๆ
ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้จบแล้วอันนี้จบ
แล้วโอเคขอบคุณค่ะ
พี่ลงได้แล้ว
สบายใจนะก้อย
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากนะฮะ